คุยกับเด็กค่ะ แต่คนนี้ก็ยังอ้อเหมือนกันนะคะ คุณ sresuda วันนี้บอกโหหลายเรื่องจะมาเล่าให้ฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่บอกยังออกนะคะ แต่เทียบกับน้องสองคนแล้วแหม
อย่าไปเที่ยวค่ะอย่าไปเที่ยวเขาเกิดช้าเองค่ะ
นะเราเกิดเร็วไปนิดนึงใช่ไหมคะ วันนี้มีเรื่องล้ำสองเรื่องอย่างที่คุณจอมขวัญบอก บอกไปหรือยังอะ
แต่ ยังยังไม่ได้บอกไม่แต่ดิฉันแอบเห็นอุปกรณ์คุณล้ำตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เอายัง ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้นะคะมีสองเรื่องด้วยกัน เพราะว่าเราจะไปเกาะติดสิ่งที่น่าสนใจสองเรื่องนะคะ สิ่งที่น่าสนใจสิ่งแรกล่าสุดเองค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาคนไอทีหลายคนก็ตั้งตารอนะคะกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือใหม่ล่าสุดของ iPhone นะคะของ Apple นั่นเอง นั่นก็คือ iPhone สี่ ค่ะ ชื่อที่ถูกต้องนะคะก็คือ iPhone สี่ นะคะเขาเปิดตัวมาแล้วนะคะแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะคะที่เราจะคุยกันก็เป็นเรื่องของการบันทึกเสียง แต่ว่าภาพที่เห็นนี่แหละนะคะ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ iPhone สี่ ซึ่งเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้กล้องที่สามารถที่เราใช้ ถ่ายภาพได้นะคะความละเอียดสูงขึ้นก็คือ ห้า ล้านพิกเซลนะคะและยังมีแฟลชติดตั้งเข้ามาในตัวด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีฟีเจอร์หลักที่สำคัญที่หลายๆคนฮือฮามากกับการใช้วิดีโอคอลแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยจะต้องผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายหรือว่า Wi-Fi นะคะซึ่งหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยอาจจะเป็นฟีเจอร์ที่เอามาแข่งกับ BlackBerry เลยก็ได้นะคะเพราะว่า BlackBerry คุณสมบัติเด่นของเขาอีกอันหนึ่งนอกจากเรื่องของอีเมลก็คือเรื่องของการแชทผ่านทาง BlackBerry หรือว่า บี บี เอ็ม แต่ว่าตัววิดีโอคอลของ iPhone นี้นะคะเขาสามารถที่จะคุยระหว่าง iPhone กับ iPhone ถึงกันได้นะคะผ่านเครือข่าย Wi-Fi นี่ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะที่เป็นจุดแตกต่างสำหรับคนที่อยากจะโทรศัพท์เห็นหน้ากันทั้งสองฝั่งเพราะว่ากล้องของ iPhone นี้เขาจะมีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแสดงว่าเราสามารถถ่ายตัวของเราเองเวลาสนทนาได้หรือว่าถ่ายบรรยากาศรอบข้างเวลาที่เราจะสนทนากับคู่สนทนาได้นะคะแต่ว่าที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะว่าใช้เครือข่าย Wi-Fi สื่อสารได้เท่านั้นนะคะแล้วก็ใช้ได้กับ iPhone สี่ กับ iPhone สี่ เท่านั้นด้วยค่ะถัดมาเป็นเรื่องของฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความละเอียดหรือว่าการแสดงภาพหน้าจอนะคะเขาใช้คำว่า Retina ค่ะซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็เหมือนกับการมองภาพนั้นผ่านจาก Retina ของตาของเรานั่นเองภาพนี้จะคมชัดมากนะคะอีกอันนึงเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆคนถามหามานานสำหรับ iPhone ก็คือการทำงานหลายๆแอปพลิเคชันในเวลาเดียวกันเรียกว่า Multitask ค่ะสำหรับ iPhone เวอร์ชันใหม่ โอ เอส ตัวใหม่นี้นะคะจะสามารถทำงานได้หลายๆแอปพลิเคชันในเวลาเดียวกันการวางขายนะคะพอพูดถึงฟีเจอร์หลักๆทั้งหมดแล้วเนี่ยคนอาจจะบอกว่าจะวางขายกันเมื่อไหร่นะคะตามที่สตีฟ จ็อบส์ได้พูดบนเวทีนะคะจะวางขายในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนใน ห้า ประเทศค่ะก็คือสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันและก็ญี่ปุ่นส่วนในประเทศไทยนะคะดิฉันได้ สอบถามมีสองตลาดด้วยกันก็คือตลาดเครื่องหิ้วแล้วก็ตลาดเครื่องที่นำเข้ามาขายถูกต้องนะคะเครื่องที่นำเข้ามาขายถูกต้องณปัจจุบันนี้ก็มี True แล้วก็ ดี แท็ก ค่ะทาง True ส่งข่าวมายังนักข่าวเมื่อวานนี้สั้นๆนะคะบอกว่า True พร้อมจะจำหน่าย iPhone สี่ ส่วนทาง ดี แท็ก นะคะจากการสอบถามผู้บริหารนะคะก็บอกว่าก็เชื่อว่าไทยเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน แปดสิบแปด ประเทศที่สตีฟ จ็อบส์ประกาศว่าจะนำมาขายภายในเดือนกันยายนนะคะแต่ว่าตลาดที่เป็นเครื่องหิ้วนะคะที่หลายๆคนอาจจะทราบว่ามีแหล่งไหนบ้างเนี่ย ผู้ค้าบอกนะคะว่าก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ขายที่สหรัฐอเมริกา ยี่สิบสี่ มิถุนายน ก็น่าจะมีเครื่องเข้ามาขายแล้วนะคะราคาขายนะคะที่สหรัฐอเมริกาในความจุ สิบหก กิกเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือว่าประมาณ หกพันห้าร้อย บาทแล้วก็ สามสิบสอง กิกเนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือว่าประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท แต่ราคานี้นะคะอย่าลืมว่าจะต้องติดสัญญากับผู้ให้บริการเป็นระยะเวลา สอง ปีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องที่หิ้วเข้ามาเนี่ยเขาจะซื้อมานะคะแล้วก็ยอมจ่ายค่ายกเลิกสัญญานะคะขึ้นน่าจะเป็นราคาเนี่ยคูณสองเข้าไปเฉพาะราคาเครื่องนะคะแล้วก็ยังมีราคาค่าขนส่งอะไรต่างๆด้วยเราประเมินราคาของ iPhone สี่ ที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยดูก็คงไม่หนีจาก iPhone สาม จี เอส ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ไม่มากนักนะคะทีนี้มาในส่วนเรื่องของ เอ่อความเขาเรียกว่า เอ่อตัว เครื่องที่บอกไปแล้วนะคะสามารถที่จะถ่ายวิดีโอค่ะ นอกจากถ่ายภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวภาพอะไรกันได้แล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอนะคะแต่เป็นวิดีโอแบบ เอช ดี หรือว่า High Definition นอกจากนั้นยังไม่พอนะยังตัดต่อวิดีโอได้ภายในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะและที่สำคัญคนที่ชอบเล่นเกมผ่านทางเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะอย่างเช่นเกมที่เก็บผักที่ฮิตนิยมกันเนี่ยนะคะทางคุณสตีฟ จ็อบส์ถึงกับพูดบนเวทีเลยนะคะว่าเกม FarmVille เนี่ยจะสามารถนำมาเล่นคุณสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้พูดนะคะบริษัทที่ผลิตเกมนะขึ้นมาพูดบอกว่ายังสามารถที่จะมาพัฒนาเล่นบน iPhone ได้ด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ฮือฮามากนะในเรื่องราวของการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะตอนนี้ Market Share หรือว่าส่วนแบ่งตลาดของโทรศัพท์มือถือที่สหรัฐอเมริกาอันดับหนึ่งนะคะยังเป็นของ RIM ค่ะหรือว่าเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของ BlackBerry นั่นเองส่วนอันดับสองก็คือ iPhone นะคะอันดับสามคือ Windows Mobile อันดับสี่คือ Android ซึ่งเมื่อวานนี้ Android ก็มีเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ในประเทศไทยด้วยนะคะไว้โอกาสหน้าเนี่ยรายการเราจะนำ Android มาคุยกันแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่อัปเดตเรื่องที่หนึ่งนะคะแต่ว่าเรื่องที่สองนี่โอ้โหครั้งนี้นี่น่าสนใจมากถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชมรายการเราวันนี้นี่ต้องบอกว่าเสียดายมากๆนะคะอ่าดิฉันมีของให้ดูด้วยอันนี้เป็นเครื่องบันทึกเสียงนะคะที่เป็นเครื่องบันทึกเสียงที่เป็นแบบ เอ็ม พี ทรี หรือว่า เอ็ม พี สาม นะคะเราอาจจะใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก่อนหน้านั้นค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะแหมอายนะคะเป็นใหญ่ๆอันนี้อันนี้ทั้งหมดดิฉันใช้เองทั้งหมดนะคะแต่ว่าก่อนจะมาเป็นอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องบันทึกเสียงที่เป็นชนิดแรกของโลกวันนี้อยู่ในห้องส่งกับเรานะคะมีแขกรับเชิญด้วยขอต้อนรับอาจารย์พฤทธิพลประชุมผลนายกสมาคมนักอนุรักษ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงไทยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะเครื่องข้างหน้านี่แหละนะคะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคะเครื่องบันทึกเสียง
เอ่อเครื่องนี้เป็นเครื่องเล่นกระบอกเสียงนะครับสำหรับเล่นกับกระบอกแบบนี้
อืม อันนี้คือกระบอกเสียง
กระบอกเสียงเลยแล้วต้องจับแบบนี้ด้วยนะครับถ้าจับด้านนอกเนี่ยรามันจะขึ้นแล้วก็เล่นไม่ได้
อ๋อ
นะครับ
ถ้าเทียบกับอ่าดิฉันยกตัวอย่าง เอ็ม พี สาม เนี่ยเขาก็คือเหมือนกับเป็นสื่อบันทึกข้อมูลใช่ปะคะ
ครับ ใช่แต่นี้เป็นระบบแรกของโลกเลย
อืมค่ะ
อยู่ในช่วงของสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ณวันนี้คนไม่รู้จักละนะมาสูญหายไปร้อยกว่าปีละ
อ๋อ ค่ะ แล้วแล้วยังใช้งานได้อยู่ไหมคะอาจารย์คะ
เครื่องนี้ใช้งานได้นะครับที่พิพิธภัณฑ์เครื่องเล่นกระบอกเสียงของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสามของเอเชีย นะครับที่สามารถบันทึกเสียงได้จริงแล้วก็
ค่ะ อืม
โชว์ในการที่จะเล่นกลับได้จริง
อ๋อค่ะเอ่อที่บอกว่าใช้เป็นร้อยปีแล้วนะคะตอนนั้นใช้ยังไงบ้างอะคะสมัยนั้น
ครับผม ในสมัยนั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับในตอนนี้ในตอนเยกชวนเนี่ยได้เขียนไว้ว่ามีการบันทึกเสียงของท่านขุน
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ผู้มีบรรดาศักดิ์ในสยาม
ค่ะ
นะแล้วก็ออกมาเป็นข่าวเนี่ยแหละแล้วก็พิมพ์ลงไปในหนังสือพวกจีโนสยามวรศัพท์
ค่ะ
ก็ใช้เครื่องเหล่านี้แหละครับ
อ๋อค่ะแล้วก็เวลาทำงานเขาทำงานยังไงคะกว่าเสียงเราจะเข้าไปได้
ครับผม เออไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับมิสเตอร์โทมัสอเวสันประดิษฐ์เครื่องนี้ตอนไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะฉะนั้นต้องใช้ลานอย่างเดียว
อ่า ค่ะ ก็คืออันนี้ใช่ไหม
อ่าต้องหมุนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็ยัดไปหมุนได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอาจารย์สาธิตนะคะดิฉันมีแขกรับเชิญค่ะ
ครับ ครับ
ขอเชิญพี่กนกรัฐวงศ์สกุลนะคะเป็นแขกรับเชิญนะคะเพราะว่าเหมาะกับเครื่องอายุเท่า
ครับ
โอ้โห
เอ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะ
ขอโทษค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปดีไหมเนี่ย
ที่เชิญพี่กนกมาเนี่ยนะคะเพราะว่าพี่กนกจะต้องเป็นชายเสียงทรงพลังในการบันทึกเสียงให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกัน
นี่เครื่องบันทึกเสียง